ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเซนอีกแล้วนะคะ วันนี้เซนจะมาเปิดกรุกระเป๋าค่ะ ซึ่งตอนแรกอะคิดว่าอยากจะเปิดกรุกระเป๋าทั้งหมดเลยที่มี แต่ก็แบบเฮ้ย มันเยอะมากเลยนะ ก็เลยอันเนี้ยตัดสินใจเลือกที่แบบว่ามีความแปลกๆ เก๋ๆมาเปิดให้ทุกคนดูดีกว่าเนอะ ซึ่งมันอาจจะแบบว่าแปลกไม่มากนะคะ แต่เซนรับรองเลยว่ามันจะมีแบบว่ามีความเก๋ๆของลวดลายหรือว่าของทรงกระเป๋าต่างๆเนอะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีแบบว่ายังไงบ้างเนอะ อ่านี่นะคะก็เป็นใบแรกเนอะที่แบบว่า ซึ่งอันเนี้ยเซนได้มานะคะ เซนคิดว่าเนี้ยมันอาจจะแบบเฮ้ยไม่แปลกไม่มากแบบเก๋ไม่เท่าไหร่แต่เซนคิดว่ามันแบบเซนอะเป็นคนชอบกระเป๋าทรงอย่างนี้มากเหมือนทรงแบบหนังสืออะทุกคนแบบเล็กๆอะใส่ของอะไรไม่ได้เงี้ยคือเซนชอบมากแล้วคืออันเนี้ยมันมีความเป็นแบบใสๆอะทุกคนแล้วคือเซนชอบอะไรแบบนี้มากๆเซนคิดว่ามันน่ารักแล้วแบบเก๋มากๆนะคะอันนี้คือแบบยังไม่เคยใช้เลยคือได้มาแล้วก็แบบมาเก็บไว้เนอะอ่ะอันนี้นะคะก็เป็นใบแรกซึ่งไปอย่างไวมาก ต่อมาค่ะอันนี้ค่ะทุกคนคือเซนก็คิดว่าเนี่ยมันเก๋เหมือนกันอะคือมันเป็นแบบทรงกล่องใช่ไหมคะแบบเป็น box เนอะแล้วคือเนี่ยคือมันเป็นแบบมีความใสๆทั้งหมดเลยนะคะแล้วแบบเวลาเราถือก็จะถือแบบเนี้ยคือแบบน่ารักมากอันนี้เซนได้มาจาก SHEIN นะคะเวลาเปิดก็คือแบบเปิดอย่างเงี้ย แต่เราก็บึ๊บเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือแบบใส่ของก็คืออาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็ใส่ได้หลายอย่างอยู่นะคะอันเนี้ยก็คือคิดว่าแบบน่ารักเก๋อีกอันนึงนะคะต่อมาก็คือจะด้านนี่ก็เลยอันนี้เลยอะไรเอาใหม่อันนี้ก็คือเป็นเหมือนตะกร้าใช่ไหมคะทุกคนแต่เนี้ยก็คือแบบว่าเอามาเป็นแบบกระเป๋าเนอะก็คือแบบมันน่ารักแล้วก็แบบมาใส่พวงกุญแจอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งจริงๆอันเนี้ยเป็นของพี่สาวก็คือยืมมาเปิดกรุหน่อยนะอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็มีความแบบเป็นตะกร้าแบบเวลาถืออย่างเงี้ย เฮ้ยมันน่ารักมากนะทุกคนเอาจริงแบบเราสามารถแบบแปลงแบบตะกร้าที่มีอยู่ที่บ้านแบบใบเล็กๆอะมาใส่ของก็ได้อย่างเงี้ยแบบถือก็คือแบบเก๋มากเลยอะไรอย่างเงี้ยเซน ก็ชอบอีกใบหนึ่งนะคะต่อไปก็เป็นเหมือนแบบทรงตะกร้าเนอะแต่ว่าเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบเขาสานเองอะซึ่งเซนไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรเนอะแต่มันเหมือนแบบสไตล์แบบพลาสติกนะคะซึ่งแบบอันเนี้ยเป็นทรงแบบแข็งมากน่ารักมากซึ่งแบบมันอาจจะแบบเอ้ยอาจจะมีขายเยอะแล้วนะคะทรงนี้แต่เซนคิดว่าเนี้ยก็แบบเฮ้ยมันน่ารักนะมันเก๋อะแบบมันแปลกดีอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบอ่ะอันเนี้ยก็คือเป็นของพี่สาวอีกก็คือขโมยมาเปิดกลุ่อีกนะคะ ต่อไปก็คืออันนี้ค่ะก็คืออันเนี้ยเซนอะได้ unbox SHEIN ไปแล้วใช่ไหมคะก็คือถ้าใครยังไม่ดูก็กลับไปดูได้นะคะซึ่งอันเนี้ยเซนคิดว่ามันก็เก๋นะทุกคนคือมันเป็นทรงที่แบบเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยแบบมันน่ารักอะแล้วแบบมันแปลกดีอะคือแบบเวลาเราถือก็แบบเป็น prop อะไรอย่างงี้เนอะซึ่งแบบใส่ของก็ได้แบบไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่แต่ก็แบบเฮ้ยมันเก๋จริงๆเซนว่าใบเนี้ยแบบน่ารักมากนะคะต่อไป ตรึงไปไวมาก ซึ่งอันเนี้ยทุกคนมันอาจจะดูแบบธรรมดาใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็เป็นทรงแบบบางๆสี่เหลี่ยมธรรมดา แต่เซนคิดว่ามันแปลกแบบมันไม่แปลกอะมันเก๋ตรงที่เนี่ยเป็นขนๆอะมันน่ารักมาก ซึ่งเซนอะชอบอะไรที่เป็นขนมาก ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือเสื้อหรืออะไรก็คือรองเท้าก็คือจะต้องมีความแบบเป็นขนๆนะคะ คือแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันน่ารักอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบชอบมาก เปิดมานะคะก็คือใส่ได้ ก็น้อยอยู่นะ แต่ก็แบบมันก็มีตั้งหลายช่องอ่ะเป็นช่องนี้เนอะตรึงต่อไปก็คืออันเนี้ยเป็นของ Closet นะคะ ซึ่งอาจจะแบบ ดูแล้วยังไม่แปลกเท่าไหร่เนอะแต่คือเซนนะอยากบอกว่า คือจริงๆอะแต่รูปทรงอะเซนว่ามันเก๋มากเลยนะทุกคนเหมือนแบบปกติถ้าเราเห็นนะมันก็จะเป็นแบบเป็นทรงสี่เหลี่ยม อะไรแบบนี้ธรรมดาใช่ไหมคะ แต่เนี้ยคือมีความแบบปื้ดปื้ดปื้ดเป็นสายแบบมุกมุกซึ่งมีสายสะพายให้ด้วยนะคะ คือข้างในก็จะเป็นแบบตัวแป๊กๆอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีแบบว่าสายสะพายให้นะคะ ซึ่งเซนนะชอบมากที่เซนนะเอาวันนี้มาแบบว่าเฮ้ยแปะแล้วเก๋อะไรเงี้ยก็คือ พี่สาวเซนนะเคยทำงานใช่ไหมคะแบบแบรนด์เนี้ยแหละแล้วเขาอ่ะก็เป็นคนออกแบบดีไซน์กระเป๋าอันนี้เองก็คือเนี้ยเป็นลายที่พี่สาวเซนอะเป็นคนออกแบบเองนะคะเซนก็เลยแบบเฮ้ยเก่งอ่ะก็เลยแบบเออซึ่งอันเนี้ยเซนก็ได้มาอีกเนาะก็คือแบบน่ารักมากได้มาตอนแบบว่าจบเรียนจบแล้วโกก็ซื้อให้แบบเป็นลายที่พี่สาวเซนออกแบบพอดีอะไรแบบนี้เนอะก็คือแบบ เออเก๋อีกใบหนึ่งเลยนะคะนี้ก็คือแบบ recommend เลย ต่อมาก็คืออ่ะอันเนี้ยก็จะเป็นของ Quince นะคะ ซึ่งอาจจะแบบไม่แปลกเท่าไหร่ แต่คือเซนคิดว่าเนี้ยก็คือมันจะเป็นสายแบบย่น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 เหมือนแบบว่าสมัยเนี้ยเขาก็จะแบบว่าฮิตสายย่นย่นอะไรอย่างงี้กันเนอะแล้วคือ แบบเซตเห็นลวดลายเนี้ยมันเก๋ทุกคนมันเป็นแบบขาวดำอะไรเป็นกราฟิกอย่างนี้นะคะแล้วคือช่องข้างหน้าก็แบบใส่ของปุ๊กปิ๊กใส่การ์ดใส่อะไรอย่างนี้ได้เนอะลงไปแล้วคือด้านในอ่ะตรงเนี้ยมันก็เป็นแม่เหล็กใช่ไหมคะคือด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยปึ๊บแล้วเนี้ยก็มีช่องใส่การ์ดอีกนะคะข้างใน ก็คือแบบเฮ้ยทุกคนเจอตังอ่ะเฮ้ยมีได้ยี่สิบบาทเฮ้ยเหมือนเจอขุมทรัพย์ป่ะเวลาแบบเจอตังที่เราแบบว่าซ่อนๆเอาไว้ซุกๆเอาไว้อย่างเงี้ยก็คืออ่ะอันเนี้ยก็เป็นอีกใบหนึ่งซึ่งจริงมันมีสายให้แบบว่าเนี่ยเป็นไหมเห็นรูตรงนี้ไหมคะจริงๆมันแบบห้อยสายได้แต่ว่าเซนอะถอดสายไปเนอะและต่อไปก็คืออันนี้ค่ะทุกคนมีความวินเทจมากซึ่งอันเนี้ยเซนอะไป เดินแล้วเจอที่เซนเวิร์คือมันเป็นงาน handmade ค่ะทุกคนอันเนี้ยคือเซนอะเป็นคนชอบกระเป๋าทรงที่มันเป็นแบบเหลี่ยมๆกล่องๆมากเลยใช่ไหมคะเซนก็เลยตัดสินใจซื้อใบนี้มาซึ่งจริงๆเราอะไม่ได้แต่งตัวสไตล์วินเทจเลยก็คือแบบไม่ค่อยได้ใช้ใบนี้เลยคือชอบมากนะแต่แบบเหมือนการแต่งตัวเรามันไม่เข้ากับกระเป๋าอะทุกคนเซนก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยก็คืออ่ะเป็นใบที่น่ารักอีกใบหนึ่งคือเหมือนแบบสไตล์แบบกระเป๋านักเรียนญี่ปุ่นนะเด็กญี่ปุ่นป่ะทุกคนแบบน่ารักมากนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเปิดเข้าไปปุ๊บคือเนี้ยใส่ได้เยอะนะเนี่ยข้างในคือเขามีสายให้ด้วยคือเขาทำเป็นแบบงาน handmade ที่แบบว่าดีมากอะทุกคนน่ารักมากแบบเป็นกล่องแบบแข็งแรงเลยนะคะอันนี้ปึ๊บต่อไปก็คือเป็นใบสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วค่ะคือแบบว่าไปไวมากทุกคน อยากทำให้คลิปมันแบบสั้นๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบแบ่งเป็นหลาย อี พี เนอะซึ่งใบเนี้ยพี่สาวเซนก็ให้มาอีกค่ะทุกคนก็คือที่เปิดมาเนี้ยเหมือนไม่มีของตัวเองเลยสักใบอะ <laughs> คือเหมือนทุกอย่างไม่ว่าแบบอาจจะมีคนอื่นให้มาหรือว่าจิกพี่มาเปิดกูนะคะก็คือแบบแทบจะไม่มีของตัวเองเลยซึ่งอันเนี้ยก็เป็นของชาวแอนคีดนะคะเซนคิดว่ามันเก๋อะมันเป็นแบบรูปร่างอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือมันจะเป็นแบบบางๆแบบบางมาก คือเซนก็ไม่รู้แบบจะเอาไปใส่อะไรเซนก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะใบนี้ก็คือแบบมันใส่ของได้แบบบางมากๆอะไรแบบนี้แต่ว่าเซนคิดว่าทรงมันแบบเก๋ดีนะคะกับใบนี้อ่ะยังไงเราก็ไปดู อี พี สองกันดีกว่าทุกคนก็คือรอก่อนนะคะ อี พี สองเซนรับรองเลยว่าเก๋และแปลกคือแบบน่ารักมากทุกใบคือแบบอันเนี้ยอาจจะเป็นแบบเซิร์ฟเซิร์ฟธรรมดาเนอะและถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เซนด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย